ซื้อประกันออนไลน์จะถูกหลอกไหมทำยังไงดีจะเช็คยังไงมาดูวิธีกันเลยนะครับ หลายครั้งที่ตัวแทนนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับ ถามเข้ามาว่าพี่ผมซื้อกับพี่เนี่ยผมจะโดนหลอกไหมนะ ผมจะโดนโกงไหมเพราะว่าเคยโดนโอนตังไปแล้วไม่ได้กรมธรรม์ทำยังไงดีวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีมาเช็คให้นะ ผมชื่อวรวุฒิชาวประดิษฐ์นะครับชื่อเล่นชื่อใหญ่นะ เป็นเจ้าของเว็บ 724 ทีมเองนะ ใครที่เคยดูผ่าน TikTok นะครับ เป็นประกัน2บวกนะ ก็เข้ามาเช็คแบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกมาที่เว็บ 724team.com นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ติดต่อเราครับ แบบนี้ ก็จะเจอหน้าผมแบบนี้เลยนะครับ แน่นอนว่าเหมือนใน TikTok อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรผมเองนะ โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับใครที่จะเช็คนะครับว่าเป็นนายหน้าตัวจริงหรือเปล่านะ หรือว่าสามารถขายได้จริง ๆ หรือเปล่านะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบัตรนายหน้าของผมเองนะ วิธีการจะตรวจสอบนะครับ ถ้าสำหรับซื้อกับนายหน้าท่านอื่นนะครับ ก็ขอชื่อนามสกุลเขามาก็ได้นะ หรือว่าจะขอเป็นเลขที่ใบอนุญาตก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประจำตัวนะ ไม่จำเป็นต้องใช้เลขที่บัตรประจำตัวนะ จากนั้นนะครับเข้ามาคลิกตรงนี้เลยนะครับ เช็คว่าเป็นตัวแทนหรือนายหน้าจริงหรือเปล่านะครับ ตรงเว็บเป็นเว็บของคปภ.นะครับ กรมการประกันภัยเนาะ จากนั้นนะครับให้เราทำการกรอกชื่อนะครับไปเลยนะ อันนี้เป็นชื่อผมเองนามสกุลผมเองนะครับ ใช้แค่ 2 อย่างก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตรงนี้ที่มีผลบังคับนะครับ หรือจะกดในส่วนของตัวนายหน้าประกันวินาศภัยก็ได้สำหรับกรณีประกันภัยรถยนต์นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ แบบนี้เลย ระบบนะครับเขาจะไปเช็คมาให้นะครับ ว่าตัวแทนหรือว่าคนที่ชื่อนามสกุลนี้เนี่ยเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ยังสามารถขายได้ซื้อได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เขาจะบอกมาว่านะครับ ให้ดูอันดับแรกอันดับเดียวนะครับ เพราะว่าเขาจะมีประวัติของเราทุกอันเลยนะ นี่ตรงนี้นะครับ ผมชื่อวรวุฒิชาวประดิษฐ์นะครับ นี่การจัดประกันวินาศภัยโดยตรงนะครับ ลองดูนะครับ เราไม่ได้กรอกในส่วนของตัวเลขที่ใบอนุญาต เขาก็มีเลขที่ใบอนุญาตมาให้เราเห็นไหมครับ วันที่ออกใบอนุญาตนะครับ แล้วก็วันที่หมดอายุนะครับ ของผมเนี่ยหมดปี 70 เลยนะครับ ยังขายได้อีกหลายปีกว่าจะต้องไปต่อใหม่นะ ตรงนี้ก็คือสถานะปกตินะครับ ให้เราดูบรรทัดแรกบรรทัดเดียวก็พอนะครับ อันอื่นๆเนี่ยเป็นประวัติการต่อใบอนุญาตของผมนะครับ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าเจอว่าเป็นสถานะปกติแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่ามั่นใจได้นะครับ หรือว่าจะเช็คกับท่านอื่นก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ใครที่จะเช็คนะครับ หรือว่าไม่มั่นใจนะ ว่าจะซื้อกับคนนี้ดีไหมนะครับ ก็มาที่เว็บ 724team.com แล้วก็มาที่ติดต่อเราแบบนี้นะครับ ก็จะเจอหน้าผมแป้นแลนแบบนี้เลยนะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามที่เบอร์นี้ก็ได้ สอบถามทาง ไลน์ แอดก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าต้องการเช็คนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ ที่ยังกังวลอยู่นะว่าซื้อประกันแบบนี้จะปลอดภัยไหมนะ เราสามารถเช็คว่าท่านนี้นะครับ หรือว่าคนที่มาขายเราเนี่ยเป็นตัวแทนนายหน้าจริงหรือเปล่า มีวิธีการเช็คง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ